พี่กบพามาดู แปลงทุเรียน แปลงพี่เป็ดเนี่ยพี่เป็ดอยู่ตรงนี้ นี่สวัสดีพี่เป็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เราปลูกได้ทั้งหมดกี่ต้นนะ
อันนี้80อันนู้น40
แปลงใหม่เนี่ย80ต้นของเก่ามีอยู่40ต้น ของเก่าเนี่ยรู้สึกว่าเอาต้นใหญ่มาปลูกใช่ไหมพี่
ต้นใหญ่
ปลูกกี่ปีแล้วนะต้นใหญ่อ่ะ
จะมี 3
อ๋อ3 ปี
ปีแน่นอน
ตอนนั้นที่ว่าเอาต้นใหญ่ ต้นละกี่พันนะ
1,600มีเดีย
อ๋อต้นละ1,600
เหลือของเขาเหลือเขาเหลือกแล้วมันไม่มีกิ่งไง
อ๋อ
มันเลยมาเนี่ย
ไปดูต้นใหญ่หน่อยไหมผมขอชมต้นใหญ่นิดหนึ่งคือ
แต่นี่ไปใส่ปุ๋ยของเยอรมัน
แล้ว
ลูกบูมใหม่สวยเลย
คือต้นอ๋อ คือต้นใหญ่อ่ะมันถ้าพูดถึงคือซื้อต้นใหญ่มาเลยต้นสูงแค่ไหนนะพี่
2 เมตร
2 เมตร โอ้โห
มันไม่ดีหรอกมันไม่มีกิ่งเหลือเขาเลือก มันแล้วของเขาเหลือเขาเลือก
อ๋อคือเลือกของที่ไม่สวยมา
เขาเลือกไปหมดแล้วไง
ครับ
เลยมันไม่สวย ปุ๋ยฟื้นนี่ปุ๋ยเยอรมันแน่นอนที่สุดใส่ปุ๋ยเยอรมันแต่มันแพงหน่อย
อ๋อ
เนี่ยใส่
ใช้เคมีใช่ไหม
ฟื้นพอมันฟื้นใหม่
มันเป็นปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยอะไรฮะ
เคมี
เคมีอ๋อเคมี
พอมันฟื้นแล้วทีนี้เราค่อยนั่นทีหลัง
แล้วสูตรอะไรที่ใช้อ่ะ
19 19 9 3 9
อ๋ออันนี้คือสวนใกล้ๆนะครับพี่กบก็เลย พามาชมคืออยากประเด็นก็คืออยากจะรู้ว่าเอาต้นใหญ่มาปลูกนะต้นแบบประมาณ2 เมตรเลยตอนนั้นนะซื้อมาต้นละ1,600
แต่ไม่ดีอะ
อืม
ของเหลือเดนเขาแล้วเนี่ยฐานไหนสมบูรณ์มันก็สวย
ไหนดูต้นนี้ว่ามันสวยสวยจริงไหม ดู ต้นนี้ปลูกลงดินมาแล้วประมาณ
3 ปี
3 ปีนะครับแต่เดิมแล้วต้น2 เมตรแล้วต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่เลย อืม
แต่ไม่ดีอะ
อืม
อันเนี้ย
เนี่ยฮะ
มันมีเป็นบางต้น เนี่ย
40ต้นเนาะตรงนี้
ตัวเนี้ยปลูกทีหลัง2
ปลูก
ปีจะทันแล้วเนี่ย
อันนี้คือ2 ปีเนี่ยคือต้นเล็กหรือต้นใหญ่
ตัวเล็ก
อ๋อโอเคอันนี้คือต้นใหญ่นะอันนี้คือต้นใหญ่เลยต้น
เออ
สูง2 เมตรนะส่วนต้นนี้คือเอาต้นปกติ
ธรรมดา ตัวละ
เลย
80 บาท
80 บาทเลย เพื่อนๆครับเนี่ยให้ดูตรงนี้นะฮะคืออันนี้ต้นนี้เพิ่งปลูก อันนี้ได้กี่ปีนะพี่
2
นี่2 ปีนะครับอันนี้ต้นที่สูง2 เมตรแล้วแล้วก็ซื้อ1,600นะฮะ1,600แล้วก็มาปลูกมันก็สูงต่างกันไม่มากนะ
3 ปีกว่า อันมันโตเร็วนี่นะด้วย
นี่ฮะไม่ใช่ต้นเดียวนะมีพร้อมกันทุกต้นเลยเนี่ย2
ไม่ทัน หลายต้นเนี่ยนะ
ปีก็โตประมาณนี้นะ เออแต่ว่าไอ้ต้นที่ว่าต้นใหญ่ที่ซื้อมามันก็ไม่ได้สูงกว่าเดิมหรือไม่ได้ใหญ่กว่าเดิม แล้วมันดูแลยากไหมพี่ต้นที่เอาซื้อต้นใหญ่ๆมาปลูก
มันก็ดูแลยากนะเพราะกิ่งก้านไม่มีอ่ะ ไม่มีกิ่งไม่มีอะไรมันฉลูดไปเลย
อ๋อ อ๋อมันชะลูดกิ่งก็ไม่ค่อยมี
กับของเขาเหลือน่ะ
อ๋อแล้วเอาต้นพันธุ์
อันนี้ 8 เดือนอันนี้8 เดือน
อ๋ออันนี้คือ8 เดือนอ่ะแล้วทีนี้
ตรงนี้เป็น
ปลูกในห่างกี่เมตรนะต้นเนี้ยแปลงนี้
อีแปลงนี้8 คูณ 8
อ๋อแปลงนี้8 คูณ 8
เพราะกิ่งมันจะชนกันไง
ครับ อืม
แต่นั่นถามว่าเราไปเอา8 คูณ 8แล้วทีนี้มันจะเหลือเศษมาก
ก็เลยเอาเป็น7
7 คูณ
คูณ
7
7อันนี้ก็เลย แนะนำนิดหนึ่งที่ระหว่างต้นซื้อต้นใหญ่มาปลูกกับต้นธรรมดามาปลูกเนี่ยควรจะปลูก
ต้นเล็กดีฝ่า
แบบไหน เอาต้นเล็กเลยปกติ
ร้อยเขา100 บาทเนี่ยร้อยตรงนี้นะ100 กว่าบาทมันเนี่ยเห็นไหมมาปลูกเดือนเดียวแต่ไอ้แตกยอดแล้ว
อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่อันนี้คืออยากจะสื่อเรื่อง การเอาปลูกต้นใหญ่มากๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนปลูกจริงๆนะก็คือ พี่เป็ดนะปลูกจริงๆนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยปลูกแล้ว3 ปีนะครับแล้วก็เป็นต้นใหญ่ซื้อมา1,600ก็พี่บอกว่าไม่อยากจะแนะนำเนาะถ้าพูดถึงเป็นภาษา
ซื้อ
ชาวบ้านเนี่ย
ต้นกิ่งคาง มาปลูกแค่ เนี่ยเดือนเดียวแน่เนี่ย
อันนี้คือกิ่งข้างใช่ไหมฮะ
กิ่งคาง
อ๋อทำไมถึงเลือก
กิ่งคางมันจะดกกว่า
อ๋อ
แต่กิ่งนี่นะกิ่งไอ้ที่กระโดง
กระโดง
มันงามทีแรกก็จริงแต่ลูกไม่ดก
อ๋อจริงเหรอ พิสูจน์มาแล้วใช่ไหมฮะ
เนี่ยแหละ
อ๋อ เหรอ
แล้วปลูกนี่ปลูกหันหน้าใบไปทางตะวันออก
อ๋อหันไปหาแดด
หันฟ้าแดด
หันไปหาแสง
เพราะว่าถ้าเราไปปลูกเป็นตอนเช้ามันจะรับแสงแดดไหม
อ๋อ ครับ
ไม่งั้นมันจะบิดตัว
อ๋อมันก็ต้องบิดตัวหาแสง
อันนี้เราปลูกให้มันรับแสงเลย
อ๋ออันนี้คือแปลงนี้ของพี่เป็ดไอ้แปลงใหม่เนี่ยกี่ไร่นะฮะ
อันนี้มัน3 ไร่ถึงแล้วมีสาด้วยสาใหญ่
3 ไร่ครึ่ง อ๋อมีสระด้วยมีสระใหญ่ด้วย
สายยางนี่ถ้าเจาะบาดาลถึงก็บาดาลดีก็จะโค่นปลูกแล้ว
อ๋อจะค่นยางปลูกเอ๊ยยางกี่ปีอะพี่10 ปียัง
อุ้ย10 กว่าปี 14 ปีแล้ว
10 กว่าปี อ๋อก็คือจะลงทุเรียนอีก
ถ้าว่า เดี๋ยวเจาะบาดาลถึง
อ๋อถ้าน้ำพอ
นะก็ดูน้ำก่อน
อ๋ออันนี้คือนะฮะอันนี้ไม่มีผลอะไรนะก็คือเป็นการถามนะฮะพี่เป็ดที่เขาปลูกจริงๆนะว่า ปลูกต้นใหญ่จริงๆกับต้นปกติเนี่ยพี่เขาจะเลือกแบบไหนพี่เขามีประสบการณ์ปลูกมาแล้วเนาะพี่กบก็เลยมาถือ
เรื่องมันปลูกมานานแล้วมันรู้ดี
เอออันนี้คือประสบการณ์คนปลูกจริงๆเนาะ
โอ้ยมันทำมาตั้งแต่รู้จักกันมา30-40 ปีแล้วมันจะรู้
ครับ ใช่นี่สระนี้โอ้โหอันนี้เนื้อที่ ถึง2 งานไหมพี่
น่าจะถึงนะ
สองงานแต่ความลึกเท่าไหร่ครับพี่
เกือบ3 ต่อแบคโคเนี่ย
โอ้โหลึกมากเลย โอ้
เราเอาไฟ3 เฟสลงไฟ3 เฟสด้วยจ่ายตังค์แล้วยังไม่เห็นมาต่อยเลย
อ๋อจะเอาไฟสามเฟสมาลง โอ้โห
เอาเครื่อง3 แรงมามันไม่พอ
เอาเครื่อง โอ้
จากนี้นั่งชมภูเขาตะวันตกดิน
อ๋อ อุ้ย วิวสวยมาก
ตอนเย็น เหลือตอนเย็นนี่แหละ
โอ้โห
ตอนตะวันจะตกดินไอ้ รับเหลี่ยมกำลังอยู่บนยอดเขาสวย
ครับ โอ้โหเนี่ยฝั่งนู้นก็ใกล้ๆสวนพี่กบอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เออ นี่นะฮะโอ้โหมีกระท่อมนะครับสวยด้วยนะครับอยู่ตรงนี้กระท่อมไม้ไผ่ นะโอ้โหนี่ได้ทั้งหมดกี่ต้นนะ80ต้น นี่สามไร่ได้80ต้นเนาะ
สามไร่คือเนี่ย
3 ไร่ครึ่ง
แต่มันเป็นสาด้วยเป็นที่ปลูกบ้านด้วยไง
โอ้ยังมีเหลืออีกนะ ได้80ต้น
นี่ขนาดแบบหล่องตรงคาง2 เมตรนะกำนันเหลือไว้ตั้ง2 เมตร
อ๋อ 7คูณ 7 7คูณ7นะ
ตรงนั้นประมาณ
ส่วนแปลงนู้นเขาปลูกต้นที่เพาะเมล็ดอยู่เขายังไม่ติดตา
เขายังไม่ติดตา สามขา
อันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมชมสวนพี่เป็ดนะอยู่ไม่ไกลจากสวนของพี่กบเท่าไหร่นะครับ ก็เลยนี่คือใช้ต้นกิ่งข้างนะครับ โอ้ต้นเท่าไหร่เนี่ยฮะต้นนี้
178 ไอ้ 180
อ๋อ 180แล้ว ลูกลังเนี่ย1เที่ยว หรือ2เที่ยว
หนึ่ง
1เที่ยว โอ้โห แต่น้ำก็เนาะพูดถึงอันนี้หน้าฝนนะฮะแต่ว่าเป็นหน้าแล้ง
หน้าแล้งก็ยังพออยู่แต่ต้นทุเรียนใหญ่ไม่แน่ใจ
กลัวทุเรียนใหญ่ตอนใหญ่แล้ว
มันจะจอดตรงเนี้ยตรงแดงๆเนี่ยตรงขีด
แต่แถวนี้เจาะบาดาลน้ำดีอยู่
ดี
นะดี
ของตะลินเปิด 3-4 วันไม่หมดอ่ะ
เออนั่นน่ะตรงเนี้ย
น้ำจะอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ถ้าของ
ข้างบนมันก็มีอ่ะ
วิถ้าของพี่เจาะบาดาลได้ผมก็จะเจาะ เพราะว่า
ไอ้นั่นมันจอดเท่าไหร่300 เมตร
ได้ไหม
ได้เลยแต่มันแพงไงตั้ง400,000 กว่า <laughs> 460,000
โอ้โหสาม
ทางบ้านไอ้
เออเออของ
นั่นไอ้จันทคุณเนี่ย
เออ โอ้โหมันลึกไปเนาะ
ไอ้ไหนโอ้ยมันไม่มีมันก็ต้องขุด
ต้องขุดปลูกทุเรียนนะต้องยอมลงทุนนะฮะ โอ้เนี่ยฮะพี่เป็ดก็เก็บที่ไว้เนาะไว้สำหรับปลูกบ้านด้วยนะครับโอ้โหนี่ท่อ เพื่อนเนี่ยท่อดูดนี่กี่นิ้วเนี่ย
สาม
3 นิ้ว
เครื่องซื้อเครื่องสามมาแล้วแต่ทีนี้ไฟไม่พอเลยไปเอาไฟสามเฟสไง
อ๋อเครื่องนี้ไฟไม่พอ
ไม่ใช่อีอันอยู่ในบ้าน
อ๋ออันนี้คือเครื่อง
สองนิ้ว
สองนิ้วอันนี้ไฟธรรมดา แต่ว่านี่ท่อมา3 นิ้ว3 นิ้ว นะ โอ้โห แล้วระบบเดินท่อแปลงนี้ หมดไปเท่าไหร่ครับ
หมดไปเกือบ90,000เนี่ย
ท่
ไอ้
ออย่างเดียวนะ
ไม่ใช่ก็ให้กำนันทำเลย
อ๋อ90,000กำนันทำได้หมดเลย โอ
ให้เขาวางให้
้ เขาวางให้หมดเลย
ขาแบ็คโคขาอะไรในตัวเลย
โอ้ อ๋อเนื้อที่3 ไร่3 ไร่กว่านะถมที่ด้วย
3 ไร่ครึ่ง
รวมทั้งถมที่ด้วยไหม
ไอ้เนี่ย ค่าขุดสายอย่างเดียวขาด1,000จะพอ200,000
ตรงนี้ขาดพันเดียว200,000ตีเป็น200,000โอ้แล้วลูกลังฮะ
ค่าลูกล่างอีกเที่ยวละ400
อืม
อีก80เที่ยว
80เที่ยว คำนวณเอาเองนะเพื่อน
แล้วก็ค่าแป๊บค่าอะไรอีก
ๆค่าแป๊บค่าอะไรนี่ต่างหากไหม
ต่างหากอีก
อ๋อไม่เกี่ยวกับค่าแรง90,000
ไม่เอ้ย ไอ้ทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไรรวมกันเนี่ย
อ๋อรวมแล้ว90,000อื
ไม่เกี่ยวกับดิน
ม
ไม่เกี่ยวกับดิน
ไม่เกี่ยวกับดินไม่เกี่ยวกับดิน
ไม่เกี่ยวกับดินกับค่ารถแบ็คโฮมาแต่งปั่น
อ๋อโอ้นี่ลงทุนเยอะมากเลยนะ200,000
ทั้งซื้อทั้งอะไร
ตีไป 300,000ต้นพันธุ์อีกอะไรอีก
แล้วก็ไฟอีก
ไฟ
70,000 กว่า
ไฟอ๋อไฟขอไฟสามเฟส
ไฟสามเฟส
เออต้องอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะพี่เป็ดไม่ เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับก็ ตั้งใจอยากได้เนี่ยแปลงยางนั้นก็จะเป็นทุเรียนตั้งใจไว้ใช่ไหมฮะ
<laughs> คิดว่าปีหน้าแต่ ก็น้ำแรงหน้าแต่เจาะน้ำบาดาลดีก็จะตัดเอาเลย
อ๋อทำไมถึงจะเปลี่ยนเป็นทุเรียน
โอ้มันก็ มันได้ไม่กี่ตังค์นะ <laughs> ยาง3 ไร่
อ๋อ
<laughs> คิดแล้วปีหนึ่งจะได้กี่บาทเว้ย
เออคือเอาไหนๆก็เอาให้ชัดๆไปเลยทุเรียนไปเลย
กำนันแกก็จะให้ทำอยู่แล้ว
ครับ
ทำไปเถิดล่ะ
อืม
แต่ทีนี้เราปัญหาเรื่องน้ำ
ครับเรื่องน้ำ
เราปลูกได้แต่มันเรื่องน้ำเนี่ย
อืมเขาชะเมาเนาะปัญหาเรื่องน้ำตอนนี้แต่ว่าโอกาสครั้งต่อไปอาจจะดีขึ้น
ต้องดู เพราะว่าให้เขาสั่งอ่างกัน
ครับเดี๋ยวอ่างใกล้ๆคงได้น้ำใช้กัน
โรดน้ำมันจะมาตามสายนั่นแหละไปข้างบ้าน
ถึงบ้านผมไหม
ถึงดิมันจะน้ำจะไปเอาไปนั้นเนี่ย
<laughs> อ๋อตรงนั้นด้วย
อีหลอกคลองไปนั้นเนี่ยมันจะขึ้นมาตั้งข้างหลังนั่น
ครับ เออ
พอนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อันเดียวกันฮะ
นั่นแหละมันจะขึ้นไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ครับ โอ้โหขอให้เสร็จเถอะอ่างนะพี่กบก็จะได้น้ำใช้ด้วยนะครับ นี่ฮะบรรยากาศที่เขาชะเมาสวยมากหน้าเย็นๆเนาะบรรยากาศเป็นไงบ้างที่นี่
สบาย <laughs> ดีก็ถือ
<laughs> สุขภาพเป็นไงบ้างไม่ได้เจอนานเลยพี่ชายผมเนี่ย
โอ้ย2 ปีนี่ป่วยตั้งแต่รถชนมาป่วยบ่อย
เออ เออ
กระสอบกระแสแต่มันก็นั่นแหละ
ดีขึ้นยังตอนนี้
ดีแต่มัน ไงนะ
เออ
ชนมาเกือบ2 ปีแล้วแต่มันก็ยัง
เออดีขึ้นเนาะเห็นพี่ทำได้ดีกว่าเดิมฮะก็น่าจะแข็งแรงขึ้นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่
ปีนี้มัน
โอ้โหเนี่ยดูเนี่ยนะฝั่งนู้นนะ65แล้วโอ้โห65ก็ยังได้อีกนะ80ขึ้นแหละ
65 ยังตีมีดได้ขนาด
<laughs> เนี่ยฮะใครที่อยากจะตีมีดตีอะไรนะพี่เป็ดนะฮะตีมีดตีอะไรดีมากเลยนะครับเหล็กเดี๋ยว ผมจะเอาเหล็ก แหนบ มาตี
แล้วคนแก่ยังอยู่ไหม
กลับบ้านครับเดี๋ยวให้อีกคนมาอยู่ครับครับ
เอากลับไปนานยัง
กลับไปนานแล้ว ก็วันนี้เนาะพาชมเพื่อนๆครับพาชมบรรยากาศนะฮะแปลงนี้นะก็อยู่ไม่ไกลแปลงพี่กบหรอกแต่พี่เป็ดเขา ก็นะฮะ ทำ นะมีทั้งยางพารานะมีทุเรียนนะครับ3 ปีนะฮะซื้อต้นใหญ่มาแต่ว่าต้นใหญ่นะสรุปก็คือพี่เขาไม่แนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นของพี่เป็ดนะไม่ใช่ความเห็นของพี่กบนะคือเราก็อยากจะสื่อนะบอกว่าปลูกต้นเล็กนะฮะก็โตไล่เลี่ยกันนะใกล้เคียงกันนะ
โอ้ยไก่เคียงกันนะปลูกทีหลังเกือบเท่าแล้ว
อ๋อปลูกทีหลัง <laughs> นะแล้วพี่เขาได้ที่สวยนะตรงนี้ก็สวยมากนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลเขาชะเมาด้วยนะก็ถือว่า อนาคตก็ นะน่าอยู่มากๆ
ตรงนี้มันสวยเรานั่งกันหนำในตอนตะวันจะตกดินโอ้ตอนนั้นยิ่งสวย
นะครับ โอ้โหนะครับ
ตะวันแตะยอดเขาเนี่ย
โอ้โหมีสองด้านเลยตะวันเขาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนู้น
เป็น
นะเขาฝั่งนู้น
โล่งก็สวย
ถ้าเอายางออกจะเห็นเขาฝั่งนู้นเต็มเลยสวยเลยนะวิวนี้จะสวยมากๆนี่ก็เป็นพาชมวิวนะครับพาชมสวนทุเรียน ใกล้เคียงนะของพี่กบก็อยู่ฝั่งนู้นเขาฝั่งนู้นนะครับ โอเคเนาะแล้วนะฝากนะเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะฮะเดี๋ยวพี่กบจะพาชมสวนทุเรียนอื่นๆในแปลงในพื้นที่เขาชะเมา นะต่อไปนะฮะเผื่อ
อันนี้ก็ทำสามขา
นะครับ อันนี้คือ
เขาปิดตาเอา
ปลูก3ต้นนะเนี่ย
สามต้น แต่เป็นต้นเดียวดับ
ใช่เนี่ยเขาก็จะ ทำเป็น3ขานี่นะครับเขาเอา
มันจะทนแต่มันเสียเวลาเป็นปี
แต่เสียเวลาแต่ว่าแต่ถ้าทำได้ก็ดี
มันจะทน ลมมันไม่พัดไม่ลมไม่รากมันลึก
โอเคนะก็นี่ก็เดี๋ยวฝากติดตามเดี๋ยวแปลงนี้ก็เดี๋ยวจะพาชมในโอกาสต่อไปนะ
ให้เขาปิดตาก่อน
ครับเดี๋ยวให้เขากำลังติดตาอะไรก็จะพาชมนะทุเรียน3ต้นเขาปลูก3ต้นเลยนะเป็นปลูกเม็ด
ทุเรียนเม็ด
เป็นปลูกเม็ด3ต้นหลุมละ3ต้นเลยนะก็เติบโตดีอยู่นะครับ โอเคเนาะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เป็ดมากเลยพาชมสวนทุเรียน วันนี้ฝนตกไม่ได้ไปไหนก็ถือโอกาสมาชมสวนทุเรียนพี่เป็ดนะครับเป็นพี่ชายที่นับถือกันอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตาม แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่เป็ดครับ